จากนางงามสู่นางเอก เปิด 6 นักแสดงโด่งดังจากเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ไม่ได้มีดีแค่สวย เอมมี่ มรกต กิตติสาระ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2004 เพียบพร้อมไปด้วยรูปร่างหน้าตาและการศึกษา ซึ่งเธอเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวดนางงามจักรวาล 2004 ที่ประเทศเอกวาดอร์ ก่อนหน้านี้เคยเข้าประกวดมิสไทยแลนด์ UK ประจำปี 2545 ในตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง แก้ม กวินตรา โพธิจักร มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2008 จากนักกีฬาวอลเลย์บอลประจำจังหวัด สู่การเป็นตัวแทนผู้หญิงไทย เข้าร่วมการประกวดนางงามจักรวาล 2008 ณ เมืองยาจางประเทศเวียดนาม ได้รางวัลพิเศษ 2 รางวัล คือรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม และรางวัลขวัญใจมหาชน ผ่านการโหวตจากคนทั่วโลก ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2010 ถือว่าปีนี้กระแสนางงามถูกพูดถึงเยอะมาก เพราะสาวปุ๊กลุกเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างหนัก ก่อนเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลปี 2010 ที่สหรัฐอเมริกา เดิมที่เป็นลูกสาวหวานตามสไตล์นางงาม ก็ฟิตหุ่นย้อมผมดำยืดตรง แถมยังพกความมั่นใจเกินร้อย จนได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพ และชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาให้แฟนนางงามได้ชื่นใจ ฝ้าย เวฬุรีย์ ดิษยบุตร อดีตมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2014 อีกหนึ่งนางงามที่ฝ่าอุปสรรคมามากมายจริงๆ ว่าจะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ถึงความไม่เหมาะสมเรื่องรูปร่างที่อวบเกินไป รวมถึงการโพสต์ข้อความไม่เหมาะสมในโลกออนไลน์ จนรับแรงกดดันไม่ไหว ขอลาออกจากตำแหน่งในที่สุด แนท อนิพรณ์ เฉลิมบูรณวงศ์ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2015 ว่าเธอคนนี้คือนางงามที่เรียกขวัญและกำลังใจมาให้แฟนๆชาวไทยได้ลุ้นได้เชียร์กันอย่างสนุกสนาน เพราะความสามารถพาตัวเองเข้าไปถึงรอบลึก 10 คนสุดท้าย โดยการประกวดในปีนั้นจัดขึ้นที่ลาสเวกัส รัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา และยังสร้างเสียงฮือฮาจากชุดประจำชาติตุ๊กๆ จนคว้ารางวัลมาได้ น้ำตาล ชลิตา ชวนเสน่ห์ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2016 ถือได้ว่าเธอคนนี้คือผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้วงการนางงามในประเทศไทย ด้วยการพาตัวเองเข้ารอบลึก 6 คนสุดท้ายบนเวทีนางงามระดับโลก จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งในครอบครัวฐานะปานกลาง ก่อนจะกลายมาเป็นนางงามที่อยู่ในใจคนไทยไปตลอดกาล พร้อมมีผลงานในวงการอีกมากมาย